โอ้โห โอ้โห เท่มาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
ลุงพ่อพามาจากไหน
จากบ้าน
จริงๆนะ
เอาลอยมามั้งเนี่ย แล้วก็มาลงหนังเรียนกอคอปเตอร์เข้ามาเอาต่อไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
เอาไหมเอา ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งเลยได้ไหม
อันนี้ความถ่ายอยู่ไหมคะเนี่ย
ไม่ถ่ายหรอก
ถ่ายเลยได้ไหมคะ
โอเคฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ไปวันไปโรงเรียนเหมือนเดิมฮะ เอาคันไหนไปดีวันนี้ มอไซค์เล็กมอไซค์ใหญ่นะครับอ๋อพี่ใหญ่ก็จอดคุมผ้านานแล้ว ดูน้ำ <laughs> ฝุ่น อ่ะโอเคฮะวันนี้เราจะไม่เอาคันไหนไปเลยครับผมเพราะว่า ฮะวันนี้เราจะเอาน้องเล็กสุดของผมไปนะ นี่ เสียหมอบครับเสียหมอบพอดีปั่นมาจากบ้านนะครับตั้งแต่เช้าละพักที่หอแฟนนะครับผมแล้วก็จะปั่นต่อระยะทางจากโรงเรียนมาก็17กิโลนะฮะอันนี้เหลือประมาณ4กิโล เหลือประมาณ4กิโลครับผม ไป เดี๋ยว ลุยกันเลยดีกว่าฮะตอนนี้7โมงแล้ว เดี๋ยวไม่ทันนะครับไปนี่ฮะโอ้โหพอใส่หมวกใส่แว่นตาแล้วก็เท่อยู่ นะครับเท่อยากได้หมวกแพงๆกว่านี้จังเลย มีเจ้าตูบน้อยมาจากไหนก็ไม่รู้อะมาส่งใช่ไหม นะ ไปเดี๋ยวกลับมาเล่นด้วยนะ ไปฮะเราลุยกันเดี๋ยวไม่ทันโรงเรียน ผมก็ไม่เคย ปั่นจักรยานแล้วก็โกโปรสักทีนะฮะก็ไม่รู้ว่ามุมกล้องมันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆน่าจะโอเคอยู่นะมุมนี้นะพอหมอบแล้วอะนะครับมันก็จะได้แบบ อารมณ์มุมต่ำๆนิดนึง หรือเปล่าหรือต่ำไปวะ อ่ะเงยขึ้นนิดนึงแล้วกันอ่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะฮะไปลองดู ปั่นจักรยานเนี่ย อึ๊บอ๋อ สิ่งที่ไม่ชอบอย่างเดียวเลยก็คือ หมาเห่าอะหมาวิ่งคุ้ม ตอนผมทำงาน แบบเริ่มทำงานใหม่ๆมา ไม่ใช่เริ่มทำงานดิตอนนั้นฝึกสอนนะครับฝึกสอนอยู่ที่ โรงเรียนด่านขุนทดอ่ะ ก็จะมี แบบพวก ครูต่างชาติเขาอ่ะครูต่างประเทศ ครูฝรั่งที่เขาจ้างมา ที่แบบ เฮ้ยเหนื่อย เขาอาจจะ หางานทำในไทยอะไรเงี้ยเขาก็ปั่นจักรยานไปสอน โอ้ยตรงนี้น้ำเลอะจังเลย ไป ลงเนินแล้วฮะ เขาก็ปั่นประมาณแบบ4 กิโล5 กิโลต่อวันนะเขาก็เอาพวกเนี้ยพวกเสือหมอบพวก เสือภูเขานี่แหละ โอ้โคตรเท่อะ หมอบจัดครับหมอบจัด ไป นี่ปกติผมจะ ซื้อข้าวที่ร้านนี้กิน แต่ว่า วันนี้ไปซื้อดีกว่า ไปต่อฮะ อู้แดดแรงแต่เช้าเลยนะวันนี้ เดี๋ยวถ้าจากที่ผมไปข้างหน้าเนี่ยเพื่อนมันจะเป็น ทางเข้าสามแยกโรงเรียนผมแล้ว ก็ที่เห็นแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์ประจำอ่ะนะครับแต่ว่า รอบนี้คือ เป็นขึ้นเนินนะขึ้นเนินตั้งแต่สามแยกไปถึงโรงเรียนผมเลย ค่อยๆขึ้นเนินไปไหลไปเรื่อยๆอ่ะ ก็ตรงนั้นก็จะเหนื่อยหน่อยครับผม ต้องใช้เกียร์เบาปั่นไป หมาคุมด้วยตรงนั้น <laughs> เคยโดนหมาคุม ถ้าแบบไม่เมื่อยก็ มาจับแฮนด์ตรงนี้ฮะ ถ้าอยากแบบอยากกดองศาลงก็ข้างล่างเลยแล้วก็ หมอบ ให้เต็มที่ ขี่ที่120ให้เต็มสปีดนี่ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย จากนี้แหละเพื่อนจะเริ่มเหนื่อยแล้ว เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นยาวๆเลยฮะ ไป หาแต่เรื่องจริงๆผมนี่ ประมาณ3โล 3 กิโลแล้วฮะ โลหนึ่ง6 นาทีก็โอเคถือว่า กลางๆครับผม เพราะว่าปกติเสือหมอบถ้าเขาปั่นก็จะอยู่ที่ คือเร็วเร็วกว่านี้นะ คนที่โหดๆพวกหัวขบวนอะไรเงี้ยโอ้โหปั่นโคตรไวอ่ะ ผมเคยปั่นเขาไม่รอดอะตามหลังกลับบ้านทีหลังเลย โดนเขาทิ้งกลับบ้านทีหลัง ไม่ได้ทิ้งหรอกฮะคือ เขาเรียกว่าไง เป็น แบบ เขาไวก็ต้อง ให้เขาไปก่อนเนาะ เราช้าเองอะกำลังขาไม่ถึงอะแล้วก็รถผมมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรวะอลูมิเนียมนะฮะอลูก็จะ เบากว่าเหล็กแต่ก็ ไม่เท่าที่แบบรถที่เป็นคาร์บอนนะ คาร์บอนนี่ปั่นโคตรไวอะไปโคตรเบาฮะชิวๆเลย เอ้าใกล้ละ อีกโค้งข้างหน้าโค้งหนึ่งก็ถึงโรงเรียนผมแล้ว เช้าแบบนี้ก็ เหงื่อออกครับผมแต่ก็แบบไม่ถึงกับเครื่องร้อนเท่าไหร่นะ เหงื่อออกเฉยๆดูหมาสองตัวนี้มันจะเห่าผมไหม เฮ้ยไม่เห่าเว้ย ไป ไปโค้งนี้แล้วก็ อีกประมาณสัก 700-800 เมตรก็ถึงโรงเรียนผมแล้วครับ โอเค นี่ด้านซ้ายเรียกโรงเรียนผมแล้ว ร้อนละ ตอนลง ต้องยกตูดขึ้นนะตอนลงเพราะว่า เสือหมอบไม่มีโช้คนะ มันเป็นรถสำหรับที่แบบ เอาไว้ขี่ทางเรียบทางตรงอะฮะ ก็เลยไม่ได้มีโช้คมาให้ถ้างั้นเดี๋ยว ใครอาจจะด้านพังเลยก็ได้นะครับผม ไป
โอ้โห โอ้โห เท่มาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขยันปั่นมาเนี่ย
ออกกำลังใจออกกำลังใจ เดี๋ยวดีครับ เรียนริง สวัสดีครับ
ขยันปั่นนี่เนาะครูเนาะ
อ้าว
ผมกล่อง
พ่อครับมาจากไหน
จากบ้าน
จริงๆนะ
อ้าวลอยมามั้งเนี่ย แล้วก็มาลงหนางเรียนกอคอปเตอร์เข้ามา
ครูออกมากี่โมงโอ้ไม่ใช่พี่
ถามได้ 6 โมงกว่า
กูขึ้นรถแฟนกูมาแล้วกูก็เอารถเนี่ย
เออเดี๋ยวมาจอดอยู่หนางเรียนลง ไป ชนแล้วโอ้โห สวัสดีกาสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่
บ้านเนี่ย
โอเคฮะตอนนี้ก็ ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อย นะครับผม ด้วยเวลา 7:35 น.ฮะ เหงื่อออกเหงื่อดึงเลยครับผม
ขอใครโหลดสี
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละเขาไข่เล็กน้อยแล้วโอเคเรียบร้อยฮะก็ถึงโรงเรียนแล้วเช้านี้โอ้ เหงื่อหนึ่งเลยฮะ หาแต่เรื่อง เช็ดเหงื่อนะ โอ เคผ่านไปก่อน นี่เป็นไงเท่ไหม โคตรได้ นั่งให้มันเย็นเย็นสักนี้ก่อนเดี๋ยวจะ ทำกิจกรรมในโรงเรียนแล้วครับ โอ้ยพอดจำอย่างดังเลยเมื่อกี้นี่ พอด ครับ ลืมเขียนอะไรหรือ
เนี่ยครับ
ไหนมา
ผมลืมเขียนอันเนี้ย
แล้วทำยังไงทีนี้
ยกใหม่
เขียนฝั่งนี้ได้ไหมเขียนต่อมาฝั่งนี้เลยได้ไหม โอเคจัดไปครับ
148
ไหนมีใครที่ไม่ได้เขียนตารางนี้ไหมครับลงไปลืมแบบลืมเขียนอะไรเงี้ย
ยังไม่ทันได้เขียนเลยค่ะ
ถ้าไม่ได้เขียนเราแบบ เอาต่อไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยไหมล่ะ
ไม่เอา
เอาไหมเอา ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งเลยได้ไหม
อันนี้ความถ่ายอยู่ไหมคะเนี่ย
ไม่ถ่ายหรอก
ถ่ายเลยได้ไหมคะ
ไม่ถ่าย
I let you
ครูอาร์มลงคลิปได้ดีมาก
ครูอาร์มถ่ายที่ป .4 ตอนนี้พวกหนูอยู่ป .3 ถ่ายคลิปเลยอะครูอาร์มถ่ายคลิปที่วันเด็กอะค่ะ
ตอนไหนอ๋อใช่ไหม
ครูขากันน้ำได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่กันน้ำออก
แต่ต้องใส่ไอ้นั้นครูอาร์มคะแต่ต้องใส่เคสเหรอคะหรือ
ไม่ใส่ครับไม่ต้องใส่เคสเลย
ครูครับอันนี้
ใส่เคสไม่บอกคะทำไม
ผมต่อตรงนี้แล้วผมก็ขอเขียนในตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับแล้วทีนี้มันจะสรุปลงยังไงอะพอด
และ
มันจะสรุปลงยังไงอ่ะลองว่ามาสิ
เนี่ยครับ